ก็ขอกราบสวัสดีครับวันนี้มาพบกับบังมัดพารวยวันนี้บังพามาอยู่ที่ค่าย IBF 78 บังเอาทุนมาที่ 8,000 นิดๆ 8,000 เศษๆอันนี้บังไปเล่นได้มาวันนี้บังว่าจะมาลองเกมใหม่ค่าย PG Fortune Snake งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอวบัง บังอยากลอง งูนำโชค จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
嘿嘿，像蛇一样灵巧游动，无所畏惧。
เราจะเล่นแบบไล่เบ็ดไปนะครับอันนี้เราไม่ต้องเปิดก็ได้เราดวงดีอยู่แล้วเดี๋ยว เรามาลองกันที่เบ็ด10 บาท10 หมุน เรามาดูกันครับ โอ้โหช็อตแรกก็มาคูณ10ก่อนเลยจ่ายแค่เหรียญคูณ10ไป100 บาท วันนี้บังมาตามหากำไรที่ IBF 78 สักนิดหน่อยหาตังไป drink นิดนึง
Nice。
ไปดื่มสังสรรค์กับชาวแก๊ง แล้วเงียบเลยพอบังบอกบังจะไป drink เงียบเลย ไม่เป็นไรครับเราขยับ bet ไปที่ bet 20 บาท อีก10 หมุน
Great。财源滚滚来。
แล้วโดดหรือเปล่ายังไม่มางูไม่เลื้อยครับผมถ้าเกิดงูเลื้อยเนี่ยพี่งูจะออกมาตรงนี้ และยังเงียบอยู่ bet 20 มาหรือเปล่าวิเหมือนมาเหมือนแล้วมาแล้วครับผมที่
哈哈，机会来了！
bet 20 บาทเป็นตัว ประทัดครับผมเดี๋ยวเราต้องลุ้นวายให้ตรงนี้มันเต็มมันจะติดเป็นคูณ10แล้ววายมาแล้วครับผมแล้วลุ้นตรงนี้ให้เต็มเต็มไหมเต็มไม่เต็มแต่ไม่เป็นไรช็อตนี้ได้อยู่ครับ420 บาท เราไปลุ้นกันต่อครับผม เรายังไปอีกเรื่อยๆเราได้สัก หมื่น 12,000 13,000เราพอละ bet 30ไป10 บาทเหมือนเดิมครับ โอ้โหไม่มีจ่ายนอกนี่มาเลยจะบอกว่าไม่มีจ่ายนอกช็อตใหญ่ๆมาอีก270 บาท แล้ว
这就对了。
ยังเงียบ งูมันแผ่แม่แบ้แล้วอันนี้งูเขียวงูเขียวไม่ใช่งูเขียวหางไหม้นะครับนี่งูเขียวเขียวเข้มครับ เป็นงูเขียวเข้ม ดูดิครับมันเข้มกับผมขนาดไหนอ่ะมันไม่โห bet 30เมื่อกี้ฟรีทิ้งไปหมดเลยครับเราขยับไปที่ bet 40เลย ถ้าเกิดมันยังไม่มาเดี๋ยวเราจะลองขยับไปที่ bet หนักๆเป็นแบบหลักร้อยอะไรเงี้ย แต่เราเล่นแบบไล่ step ขึ้นไปครับ เราไม่ผีผามครับ เราแบบวัยรุ่นใจเย็น โอ้โห bet 40ก็ยังเงียบอยู่กันมาเลยละกัน bet 100 10หมุน มาวัดกันครับว่าพี่งูจะมาให้เราหรือเปล่า เกมนี้มันจ่ายยากนะครับแต่ถ้าเกิดมันจ่ายเนี่ย
真不错。
ถึงกระตาลุกวาวเลยครับ ยังเงียบอยู่ครับ bet 100
Nice. Great.
เราซ้ำ bet 100แต่เราลองเป็น step เปิดเทอร์โบที่30หมุนดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง โอ้นิ่งไปยาวเลยแล้วโยนหรือเปล่า
啊，机会来了！
ไม่ ถ้าเกิดโยนเนี่ยผมสังเกตละก้อนเมฆมันจะออกมาเยอะๆเดี๋ยวลองดู
好，这就对了，
เดี๋ยวมัน
厉害，
โยนให้เห็นแน่ๆครับ
真不错。
แต่มันโยนเมื่อไหร่ผมยังไม่รู้
Nice，好运亨通。
อ๋อ มาแล้วครับ 1,000 บาทคืนมาก่อนเอาคืนมาก่อน
Great。
แล้วพี่งูไม่ออกมาคูณ10ให้ผมเลย พี่งูเก็บอย่างเดียวมาดิเบ็ด200 30หมุน แบบเปิดออโต้ แล้วก็แบบเปิดเทอร์โบด้วย สูตรนี้ผมได้จากอาจารย์จากวัดไหหลำมา แล้วคูณ10 มาซองอังเปาช็อตนี้เข้าโบะเข้าไปคูณ 10 4,000ครับผมนี่เป็นไงล่ะอาจารย์จากวัดไหหลำ
蛇形如意，哈哈哈哈！真是666！
เอาให้
好，这就对了，厉害！
ถ้าเกิดงูตัวนี้ไม่โยนเนี่ยผมจะไปตามล่ามันจะผัดเผ็ด เงียบมาก
真不错，Nice。
นิ่งสุดๆลองกดเองดู
Great！
ยัง ยังยังอีก ยังอีก ยังอีก ยังไม่มา
好，
มาหน่อยเถอะ มาหน้า ผมหัวร้อนไง วัดไปเลย เบ็ด300โอ้โหดูท่าแล้วบังน่าจะไม่ได้ไป นั่งดื่มกับชาวแก๊งและบังน่าอยู่กับเมียที่บ้านแหละคืนนี้
这就对了。财源滚滚来！
แต่ โยนแล้วโยนครับมาแล้วเป็นไงล่ะ
哦，金蛇招财，财源广进。
พี่งูอยากให้บังออกเห็นไหมผมบอกแล้วว่ามันจะมีเมฆออกมาตรงนี้เยอะๆ ถ้าเป็นซองอ่างเปาขอเต็มได้ไหม
蛇影腾楼，
ขอเต็มได้ไหมเพื่อที่บังจะได้ออกไปข้างนอกกับเพื่อนๆโอ้โหแต่ช็อตนี้ได้อยู่ครับผม
哈哈哈哈！真是666！
โอ้โหลืมเห็น
过关斩将，
36,000แล้วเรากลับมาแล้วดิครับผมโอ้โห
厉害啊！
IBF 78 นี่เขาของแท้ของจริงจริงๆนะครับผม เราพักกันไว้เท่านี้ดีกว่า ถ้าเกิดเราไปต่อเราน่าจะแย่ แต่เราโอ้โหกำไรเรา 31,000อะครับ ไม่ใช่สิ เราเอามา 8,000 กำไร 20,000 นิดๆ ได้อยู่ครับผม ก็ไว้ติดตามกันคลิปหน้านะครับ ขอขอบคุณครับผม